พี่น้อง มากินซุปหน่อไม้นำกัน ซุปหน่อไม้ง่ายๆ พี่น้อง ตำพริก พริกเฮาก็ขั่วซะก่อน เดี๋ยวจี่ไฟก็ได้ ใส่หอม หอมเปรย์ หอมหยังเฮามี เฮาก็ใส่เข้าไป แล้วก็โอใส่ยานางซะก่อน เริ่มแรกว่าเนาะ ลืมบอก บ่ใส่ยานางก็ซุปบ่แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บนำกันเด้อ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กินแนวมักมันก็แซ่บ มากินซุปหน่อไม้กันจ้า ลูกโดด <laughs> ลูกโดดจ้า ลูกโดด แซ่บๆ ด้วยกันจ้า ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะ มีแตง มะเขือ เป็นผัก อร่อย อร่อยจ้า อร่อย อร่อย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่